ครับสวัสดีครับผมอำนาจคนสร้างมันครับวันนี้ผมได้มาที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วอยากจะรู้ไหมว่าผมมาที่ไร่ของใครเดี๋ยวตามผมมาดูนะพอดีเจ้าของไร่เขายืนอยู่ใกล้ๆผมเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
ครับผมครับผมเฮียเสียงนะครับชื่อเล่นนะครับสุภบูรณ์แสงอุทัยนะครับครับ
ครับวันนี้ ดีใจมากเลยที่มาพบเฮียนะที่ก็ประมาณสัก
ครับ
4-5 เดือนที่ปลูกแล้วก็ยังไม่ได้คุยกัน
ครับผมครับครับประมาณนั้นครับ
วันนี้ก็ ผมก็เลยอยากจะ เปิดตัวนิดนึง
ครับผม
คืออยากจะให้
แต่มันที่ใหญ่
สักปีหน้าเราจะจัดงานกันที่นี่
ได้ครับเชิญครับ
สักกุมภานะ
ครับ
แล้วผมว่ามองดูว่าอยากจะให้เฮียดูแลประมาณสักกี่ไร่ดีอะ เขตนี้เฮียเอาสัก
เขตนี้เลย ก็แล้วแต่ยังไงก็ได้ครับผมก็สามารถ
หมื่นไร่ไหวไหม
ก็น่าจะพอได้อยู่ครับผมครับพอได้อยู่
พอได้ ผมคิดว่า
ครับ
ก็ไหนๆก็มาดูหัวมันของเฮียเซียงกัน
ครับ
ครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ
ใช่เดี๋ยวกลบอีก
ลองมาดู
นี่หัวยาวนี่ต้น
อย่าลืม
ครับ
ลองมาดูครับเฮียเชิญครับ
ไทยหัวยาวแล้ว
ครับครับนี่ดึงมานี่เลย
ให้ เฮียการันตีหัวมันนะครับ
ครับครับครับ ครับผมครับ
นี่เป็นพันธุ์มันของ
พันธุ์ของ KSM01 นะครับของคนสร้างมันของเรานะครับ
KF01 ของ คนสร้างมัน
ครับ
ก็คือเริ่มต้นเฮียเป็นไงไอ้ตอนที่เราปรับปรุงดิน
ครับก็ใช้ปุ๋ยของคนสร้างมันนะครับ
ครับ
เอามาใส่นะครับก็ตามที่ว่านี่ก็คือ1ไร่ก็ประมาณ20กระสอบ
ครับ
นะครับแต่อาจจะไม่ถึงดีเพราะว่าผมจ้างเขา
แล้วก็
เป็นไร่เขาก็เลยหว่านกันแบบเอาไว้เขาว่านะครับปุ๋ยผมยังเหลืออีกเยอะเลยยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับก็ยังได้ประมาณนี้ครับผมใช่ครับ
นี่ยังใส่ไม่ได้เต็มที่เลย ครับ ครับอันนี้ก็ดูนะครับยาว
ยาวฮะยาวครับลองดูอันนี้
แล้วครับ ครับ
เดี๋ยวดึงมาทางนี้นิดนึง
ยาวมาก
นะฮะ
ดู 3ต้นติดกันหมดเลยนะครับก็คิดว่า
ครับ
อันนี้ก็การันตีได้นะ
ครับการันตีได้เลยครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะ
ได้เลยครับได้เลยครับผมครับ
ครับที่เราจัดงานก็คือมาดูว่า
KSM01 ของเราใช้ได้ฮะหัวยาวแล้วก็ทางเมืองกาญจนบุรีก็ยังไม่มีใคร
ครับ
นะครับที่ว่าเอาพันธุ์นี้เข้ามา
ครับ เป็นปีแรกเลยนะ
เป็นปีแรกและคนแรกนะครับที่ผมนำเข้ามาตรงนี้นะครับก็ไปเอามาจากกำแพงเพชรนะครับตรงนี้ครับผม
ที่การ ครับ ครับ ก็คือจากบริษัทคนสร้างมัน
ใช่ถูกต้องครับของคนสร้างมันครับผมครับ
ที่ครับ ก็คือวันนี้ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูหัวด้วยก็วันจัดงานเรามาดูจริงว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน
ครับ ได้โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ5เดือนกว่าๆหน่อยนะครับ
5 เดือนกว่า
กุมภาได้เกือบปีแล้ว
เราถ่ายทำกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวถึงเวลาตรงนั้นก็มาดูอีกทีหนึ่ง
กุมภาเกือบ
ครับ
นะครับ
ปีแล้ว
ครับ
นี่มัน
ก็อยาก
นี่พฤศจิกาธันวา
ผมอยากจะแนะนำเฮียนิดนึงครับ
ครับได้ครับ
เรื่องการที่พ่อแม่พี่น้องที่จะใช้ปุ๋ยเม็ดนะ
โอ้แล้วก็ได้ปีแล้ว
ครับผม
ก็คือเราไป
ปีพอดี
test ง่ายๆ
ครับ
เราเอาปุ๋ยเม็ดเนี่ยเอาไปใส่น้ำ
จ้ะ
เอาใส่แก้วอ่ะเอาน้ำ
ครับครับ
ใส่แล้วเอาใส่แก้ว
ครับ
ดูว่าคืนนึงอ่ะมันละลายไหม
ได้
ได้ครับ
ก็คือถ้ามันละลาย 1คืนเนี่ย
ทำน้ำยศอะ
ก็คือเหมือนกับเรามาหว่านในดินเนี่ย
ครับ
ประมาณ1เดือนถึงจะละลาย
ครับผมครับ
ก็นั่นแหละ
ครับ
ก็คือเราไปสังเกตดูว่าเพราะ
ได้
ทำสวน
ในปุ๋ยเม็ดนะ
ครับ
มันจะมีส่วนผสมหลากหลาย
เพราะนั้นเรา
แล้ว
ใช่ฮะ
ก็ไม่อยู่
นอกจากนั้นผมจะอธิบายว่าคืออะไร
ได้ครับผมโอเค
ก็คือไว้หลังไมค์กันค่อยคุยกัน
ได้ครับผมได้ครับ
ครับ
พ่อโดนไม่ต้องคุยแล้ว
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียมากๆเลยครับที่ให้โอกาส
ครับ ครับได้ครับ
ให้มาถ่ายทำ
ครับ
ครับครับนั้นขอ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้ดูต้นนี้